สวัสดีครับบ่าวเบียร์พาแซ่บนะครับ พี่น้อง
นะจ้าพี่น้องมื้อนี้จะพาพี่น้องมากินจุเนื้อจ้ะเอ้ยบ่แม่นจุ่มเนาะเนื้อจุ่ม
มืด แมนครับ จุ่มครับ เนี่ยจุ่ม
เนื้อจุ่มจ้ะ
นี่ครับ พี่น้องหมอเขาเดือดแล้วครับ
หรือว่าจิ้มจุ่มหั่นนะจ้ะพี่น้อง
เป็นหน่อยมันจะใส่เลือดสดลงไปนะครับ พี่น้อง
ในหม้อนี่เป็ดจะใส่เกลือจ้ะจ้ะกับไอ้ผงชูรสก่อนจ้ะแล้วก็พอหม้อเดือดจ้ะจ้ะเราก็ใส่เลือดลงไปเลยจ้า
โอ้ อืม
เพื่อความเข้มข้นจ้ะพี่น้อง
สีชมพูเลยครับพี่น้อง
จ้ะน้ำซุปเราก็จะได้ข้นขึ้นจ้ะจ้ะแล้วก็เป็ดก็จะใส่อั่นผักไว้ทาเลยจ้ะจ้ะพี่น้องยามเรากินกะค่อยอั่นจุ่มเนื้อจ้ะ
ครับ ใส่ผักลงไปเลยครับพี่น้อง
ใส่ผักลงไปไว้เลย
อืม
ไว้หลายเลยจ้ะ
นี่ผักลงกับผักอันกระหลำเนาะ
ผักบุ้งกะหล่ำแล้วก็หอมเปรย์
ผักบุ้งผักกระหลำแล้วก็หอมเปรย์นะครับ
แล้วก็ต้นหอมจ้ะจ้ะปิดฝาไว้เป็นนะพี่น้อง
พี่น้อง ไฟหมอเดือดนะครับ
เนื้อใบบัวนะจ้ะตัวนี้เป็นเนื้อใบบัวจ้ะเลยกะซอยไว้เรียบร้อยแล้วจ้า หมอเฮากะ เริ่มเดือดแล้วจ้ะพี่น้อง นี่เลยอ่ะให้บ้าวเบี้ยว จุ่มเลยจ้าพี่ยาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลงเลยนะครับ พี่น้องนี่ครับ
จิ้มจุ่มแล้วจ้ะ
ครับพี่น้องจุบเลยครับ
จุแจ้วจ้ะ อันนี้แจ้วแจ้วผัดนะจ้ะแจ้วห่อน อันนี้กิบเพชรจ้ะ
อืมลองมึงกันนะครับ พี่น้อง มาได้ครับแซ่บๆเหมือนกันครับ เนี่ยจุกครับพี่น้อง
เนื้อจุ่ม
อืมจุ่มอืมเนี่ยพอยเลย
หมาปะเนี่ยจ้า มากินจิ้มจุ่มน้ำกันหรือว่าแจ้วห่อนจ้าพี่น้อง
มากินในจุ่มเหมือนกันนะครับพี่น้อง
เอ๊ะปัง
นั่นนะครับมาเลยพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันนะครับ
สวัสดีจ้า
จิ้มจุ่ม
อยู่มากินไม่ได้อันนี้มันเอง
กิฟสวัสดีท่านผู้ชมนั่นน่ะนะ
เก็บสวัสดีครับผู้ชมนะเก็บ
สวัสดีค่ะเออจ้า มาได้อจ้าพี่น้อง
ไม่ใช่หัวเราะ
เดี๋ยวเอามาม่าลงให้น้องหญิงช้อนกันช้อนเอามาม่าไหมครับ เอาไหม
เอา
เอาไหม
เอา
อินชอนสวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อน
ครับเอาไป
ซิมอยู่เหนือพ่อยปะเหมือน
น้องพยาเรียก
ตอนนี้ค่อยไป
มา
ป้าหน้ามากินด้วยกันกัน
มากินจิ้มจุ่มด้วยกันนะคะ
เส้นนะกิบเอาเส้นออกไว้ให้สมายเลยนะ
มาจิ้มจิ้มจุ่มเอา
เอาอินชอนมานี่อินชอนมานั่งดีๆลูกนั่งดีๆครับ
เอาจิ้มเอาไป ไปไหน
เออเดี๋ยวไฟมันมานะ
แฟน สมาธิไหม
มานะครับ พี่น้องกินจุ่มกันครับ
กินอะไรบ้างบ้างลูก
เดี๋ยวบังบังบัง
เนี่ยจุ่มครับพี่น้อง
เดี๋ยวบัง
เนี่ยจุ่ม
บัง
เนี่ยจุ่ม
สบายนางจุ่มจ้ะ
สบายนางพร้อมครับ นะครับแซ่บๆเหมือนกัน
ปัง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 
บรรยากาศเย็นๆต้องกินทั้งทีแล้วเนาะครับพี่น้อง
เดี๋ยวบัง
เขาก็บรรยากาศพร้อม
บัง บังเดี๋ยวบัง
แอบมันปังแล้ว
อืม
บัง
ปัง
เดี๋ยวแม่เอาให้
พอแล้วครับ
ลองหลายลองไปลองมาซีขซีเป็นเด้อ
ดัง
อืมก็เป็นอย่างเราเรามาถึงเราก็
ชิง ปัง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 เดี๋ยวบังบังโอ้ยของโปรดได้วันนี้เลยอะ
อืมเอาเลย
อืม
เอาได้ไหม
เอาได้ไหมลูก
ใบนั่งครับพี่น้อง
มาแล้วจ้า
มาแล้วครับแซ่บๆเหมือนกันครับ
อืมยังเลยอืม
เลิศป่ะเลิศป่ะ
ใช่ไหม
เนื้อ
แซ่บมากแซ่บไหม
แซ่บมาก
เธอเที่ยวไหม
ฮะ
เที่ยวไหน
แก้วอยู่ไหน นี่เฟย์
เราเราเที่ยวไหน
กิฟกับเป็นลูกพี่ลูกน้องกับเฟย์จ้าจ้ะ
เอาออกก่อนไหมเอาออกมาไว้ตรงนี้ก่อนไหมมันก็เย็นลูกหนูชอบกินร้อนใช่ไหม
เป็นลูกของมัน ป้าจ้ะ
ยานกล้องครับพี่น้อง
ย่าน
แล้วจ้ะบางมืออยู่ร่วมกันนั่นเองกับไม่เก็บมันเล่นน้ำกับน้องสมัยจ้ะลูกสาวเรา
เอ๊ะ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 
เรียนห้องเดียวกันกับน้องอินชอนตีแค่นี้น่ะอินชอนน่ะจ้ะพี่พี่สมัยเพิ่นน่ะจ้ะ
ร้อน
โอ้ฮอต
อ่อนแต่ว่าแซ่บ
ลืมเปา
อ่อนลืม
อื้อหือ
อืมกินเหนือกันบ้าง
อืม
เบาเบลยังตัวก็ได้
ค่อยค่อย
อร่อยเออ
คนคน
ไม่น่าทำไมนั่งครับ
อืมอ่ะ
อืม
เอาให้เขาแบบ
ก็ไปเช็ดได้เช็ด
ร้องไหล
แต่ว่าต้องลวกเอาตรงนั้นชิ้นค่อยๆเลย
เอ๊ะปึ้งปึ้งปึ้ง
ค่อยอยู่
ปึ้ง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 
บ่ บ่ผิดหวังร้านนี้พี่น้องขาประจำแล้วเจ้าประจำ
เอาเส้น
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ครับผม
อันนี้อันนี้อะเอาสอง
น้องฟ้ากินเป็นตั้งแต่มามานะครับพี่น้อง
ฮะ
สอง
เอาสองอะไร
เอาสองรอบ
มาแล้วครับแซ่บแซ่บครับพี่น้อง
อันนี้จะกินอะ
เหนื่อยไม่พอยนะครับพี่น้องแดงๆนะครับพอยดีขนาดนั้นพี่น้อง
ไม่เอาไม่เอามันร้อน จุกระเด้น่ะบ้าเบี้ยวว่าเนื้อหมูก็ซื้อมาเนื้อสดจ้ะ
เป็นดึดๆป่ะ
บ่เต้นซุมื้อเนี่ย
อะไร
สุกแล้วลูกสุกแล้วไปกินได้เลย
พี่น้องมาแบบยีลอง
เอาไปเต้น
จุเบิ้งนะครับ
เป่าก่อนเป่า
เหรอ
นะครับพี่น้อง จุลองเบิ้งนะครับตัวน้ำจิ้มครับอืม
จวดปะ
พอยดีขนาด
อ๋อหอน
จุดิบแมงพอยครับพี่น้อง
ขาพ่อเหรอมามาเข้ามาเลย
ไม่เอาไหม
อืมมาจ้าจ้า
บรรยากาศก็ดีครับพี่น้องอากาศเย็นๆได้หน่อยนึงนะครับ พี่น้อง กินแล้วฮ้อนๆไม่ที่กับเขากับบรรยากาศดีนะครับ พี่น้อง
ทำไมไปไหนลูก
อันนั้นให้สบายในบ้านลูกสบายไปเก็บไปสบายจะกลับบ้าน
อืม พี่สมัยไม่ได้ไปไหนครับ โอ้สมัยนั่งกับพ่อดีนะครับ
ไม่รอทำงานเป็นไหน
คนอยู่บ้านเคยเคยบอกพี่น้องฟังจ้าว่าจะไม่บ้านนุ่งขางกันจ้ะ
ไม่จะไปไหนสมัยไปไหน
พี่สมัยรออินชอนอยู่ในบ้านนะ โอเคไหม
เราก็มักเนี่ยจิ้มจุ่มนะพี่น้องสมัยแขวยังดีเนาะตะกี้
เอาผักไหม
ครูครับ
ฮะขอโทษครับ
เอาตัวไข่เอาได้ไหมแก
อืมอย่างว่าหิวของเจ้าละคนอ่ะ
วันนี้จังว่าเบรกแล้วนะพวกนั้นรุ่นซ้ายไป
ให้อะไรอะไรกิน
อืมว้าย
หนูนอนทำหนังคุณเลยไม่น่ะ
กินด้วยไม่ยอมจะไม่
ไหม
เยี่ยวไหนนะมันจะเย็น
ยอมเลยไม่ยอมเลย
ฮะ
มันร้อนใช่ไหม
มันห่อนมันห่อน
เขาไปไม่ยอมเลย
ฮะ
อันนี้มานี่แม่จะลวกไว้ให้นางยังมอดมากนางอยากได้แบบครบมาแล้วกินเลย
มันกินยากไหม
นางมากินยากเนาะฮะโอ้ดูแม่ตักขึ้นมาที่ดีๆนะ
รถเป็นแรงเร็วๆนะคะมีอะไรขึ้น
ทางตรงอืมใช่เลยมาพี่น้องแซ่บๆครับ
เติมโดนพี่เหรอ
เมื่อนาน
อืม
ต่ำลวกนะต่ำแบบนั้น
แม่น
โอ้ลวกต่ำลง
ตำลวกแล้วนะเอาเลย
อืมได้คือกัน เอาแล้ว
ลวกกลับกันแล้วแบบนี้จ้ะ
มาแล้วครับพี่น้องนำนาเฮ็ดเมนูสบายนาง
มันร้อนร้อนอ่ะ
ครับ
อืมเป่ากันลูก
ร้อนไหมครับมาพ่อเป่าให้มามาพ่อเป่าให้ไหม
นั่นแบบแม่อะเปล่า
ให้แม่เปล่า
ให้แม่เป่า บ่อยพอเป่าพร้อมครับพี่น้อง
ไม่พอเป่าเลยแบบนี้
มันมีคนมาเข้าเข้าเข้าไปแล้ว
อืม
คนที่ไหนเหรอ
ยังไง
ไม่คน
คนสมัคร
ฮะ
สัตว์เลี้ยงอ่ะสัตว์เลี้ยงใจยูทูบอ่ะ
กินจนท้องเนี่ยแล้วพี่น้อง มาหน่อย
นั่นแล้วล่ะ
เอาขึ้นแม่
มันจับแบบไปเรื่อยๆ
มามืออยากเหงาละ
มันลึงแล้วเด้อืม
เหงาไปเหรอ ไม่ต้องคนมาหู
ได้กินดีมันก็ลึงแล้วมัน
อยู่ไปอยู่มานี่รองเท้านะจ๊ะเหลืออันข้างๆ
หาย
จะข้ามไปไว้ตรงนู้น
หาไม่เจอว่ะ
อืมอืมว่าตรงนี้
อย่าเพิ่งไปจับน้อง
หมาก็อยู่ในบริเวณบ้านเรา
ดูมันจับ
บ้านเรามันเอามักเอาไปไว้หมองเก้าเด้อบางคนน่ะทั้งแจง
มาเป้ลงพ่อหนึ่งอยู่นั่นไหม
แล้ววันนั้นเอาเป็ดหายไปอยู่หลังบ้าน
อร่อยไหม
อร่อยมากครับ
อะไรใจยูทูบเหรอ มันรอ มันรอ
อืม
มันเยอะมันเยอะมันเยอะ
อยู่ดีนะ ไม่ดื้อนะ
ครับมันรอชอน
มันรอจอน
แล้วว่ามันเจออะไรสักอย่างมันจะเห่าห้อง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 มันเห่าเลย
อ๋อ
เกี่ยวกับมันนะ
ไม่รู้จ้ะ
มันรอสอนเหรอ
ทั้งหมดปะ
อืม
โทรบ่ะ
อืม
มันรอสอนแหละ
หลงส้น
อืม
มันรอชอนพะนะหักหลายห่วงหลาย
นะ
ครับครับพี่น้องอืม
มีกู
เดี๋ยวคุณคุณเครื่องปรุงวะนะ
นี่ล่ะ
เขาไม่ต้องลวกโดนนะครับพี่น้องเนื้อมันค่อยๆครับ
มันเค็มเนาะต้องตื้มนี่ต้องตื้มมันถึงนัว
ตื้มตื้มจานเจะความเด้อ
เออเออ
แต่เพิ่มเนาะ
แม่อยากเติมมาเลิศพี่ดิฮะเครื่องปรุงมาม่าเหรอ ใช่ไหม
เครื่องปรุงมาม่าครับอีสานมาอืมแซ่บครับพี่น้องมาแล้วครับแซ่บๆกันนะครับ
เป็น
หืม
ตอนนี้รุ่นยังบ่กล้าเสี่ยง
มันด้วยนะมันกับเอ็นไม่พอกิน
นั่นน่ะ
บรรยากาศก็ดีครับพี่น้อง
มื้อนั้นอาจารย์มื้อวานนี่นะเนาะที่บ้านพี่น้องถาม
เนี่ย
เอาว่าแม่นมื้อวานหรือมื้อใดฮะมื้อก่อนตอนน่ะที่อันบ้าเบียวกินหอยน่ะจ้ะพี่น้อง
นี่ครับ
เสียงจิ้งหรีดเนาะ
เออดังแห้ง
พี่น้องว่าอันอันไปเปิดเบิ่งอันในคลิปนะจ้ะอู้ดังแฮงอีหลีจ้ะพี่น้องจังใดก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อจ้า
ครับขอโทษหลายๆนะครับ
บ่คิดว่าจะดังแฮงปานนี้อั่นเพราะว่าอยู่ข้างนอกเพิ่นบ่ปานใดเนาะเบียวเนาะ
มันเบิ้งในซองกันโอ้ถ้าแบบเปิด เบิ้งก็ดังบักกี้เปิดดัง
บัดนี้อั่นมื้อนั้นลุงบอมมัน
นะครับ
เพิ่นมาเอาไปแล้วจ้ะโตที่เพิ่นห้องแล้วเนาะไปไต่เอา
มึงบอกมาขุดบ่ไต่บ่
อืมไต่อันน่ะเอาโค้งไปยุ่งขัง
นั่นก็มันก็ตายแล้วเพราะพ่อเอาไว้ไหนไม่รู้มันอยู่ในหาง
มันยังไม่ตายลูกพ่อพ่อออกแล้วพ่อปล่อยแล้ว
เพราะว่ามันไปตรงอื่นละ
ก็ขายเป็นทัวร์เลย
พ่อ
บ่
พ่อออกแล้วพ่อออกภูแล้วแมงไว้มันร้องเองมันกินได้
อืม ได้
ได้นั่นแหละเอาไปกินไง
ทอดถ้ามัน ทอดทอดเหมือนกัน ทอดเหมือนกันจิ้งหรีดน่ะ
พยายามไม่กินพยายามไม่กินแมลง
เหมือนที่นวล
อะไรพ่อเออกินแต่
เขาอยากกินดักแด้อยู่ไม่ใช่เหรออืมหนูกินดักแด้
อืมกินแต่ดักแด้กับ
ไม่อยากกินเบอะ
อยู่
เอ้านายบอกว่ากลัวแมลง
กลัวเฉยๆแต่ก็กิน
จิ้งหรีด
ที่มีตัวดำๆ
อัน
อืม
ใช่ใช่อันที่มันไข่ไข่นะที่หนูกินน่ะ
ของมักก็เลยนะจ้ะกับดักแด้
อืม
แต่ว่าต้องเด็ดหัวให้ของตัวอย่าง
เอาแต่ แต่ว่ากลัวใช่ไหมอืม
แต่ถ้ามันตายแล้วหนูกินได้แต่ถ้ามันร้อนหนูกลัว
อืมกลัวแบบ
หนูหนูหนูปิดหนูเข้าห้องปิดประตูเลย มาแล้วแกมาห้องห้องเหรอ ไฟลุกจากปากนะ
อืม
อืมไฟหลุดจากปาก
อืม ร้อนมากเลยแต่ยะ
อืมโอ้ย
อืม
อืมอย่างนี้อร่อยดี
โอ้ยมาก
โอ้
ต้มน้ำ
อืม
อยากกินเนื้อ
น้องอีชอนอร่อยมากนะครับ
ได้ไหมอะลูกฝั่งนี้เดี๋ยวฝั่งนี้มันจะมีอันสุกอยู่เลยแม่เห็นอยู่นี่ไง
อ้าวกินแล้ว
อืม
มันสุกแล้วนะ
ทำไมนางลงให้หน่อย
อะ ระบายนางได้ได้
เออเราซ่อนก่อน
หืม
เราซ่อนก่อน
แม่ซื้อมาให้ตอนสามหัวเลยกลัวฉันไม่อิ่ม
อ่ามันจุเจ้าสมน้ำแบบเนาะ
อืมถุงเสียมาโล้นเลยเหรอ
เนาะ อืม
อันนี้กินไม่ได้เอาไว้ให้คุณ
ค่อยดิ
ก้อย
เอามาให้แม่ก็ได้ทำไมมันหนูเคี้ยวไม่ได้
มาแล้วครับพี่น้อง
หนูเคี้ยวไม่ได้ใช่ไหมหนูเคี้ยวไม่ได้ลูก
น้องอีชอนเรียกลูกบ้านนะอาไป
แต่ตอนนี้เคี้ยวได้
กินข้าวด้วยกันแล้ว
กินข้าวครับ
กินข้าวคร
ข้าวคัรับ
บ อืม
กินจิ้มจุ่มกับอินชันครับ
อืมข้าว
เดี๋ยวพ่อเราจะร้องแก้วมันนะครับพี่น้อง
อืมบ้า
อืม
จับเหรอ
แซ่บเหรอ
อืม
เปลี่ยนอันซีมเลยสงสัยเนาะว่า
แซ่บคนละแบบ
อันนั้นมันออกหวานเนาะ
อ๋อต้องเจ้าสมจังวะ
อืม
เจ้าสมนี่เลิศเลยเนี่ย
แก้วซีฟู้ดอีกนี่บ่ะ
อืม
แม่น
อืม
แล้วมื่อนามื่อนาเนาะมื่อนาเนาะ
แมนแมนถ้าใส่กับอันนี้เนาะแบบจุจุอันสามสิบกีบเนาะ
แม่นมื้อ
คือจะแบบอืมเลิศเลิศ
เมนูเมนูมื่อนา
อืม
ออกแบบก็ต้องซอยเลยปะ <laughs> มาครับพี่น้องไปแม่นางแซ่บๆครับ
อืมอืม
เปเอาอะไรลูกเอาอันที่มันบางไหมล่ะ
กินดีๆครับ
นี่ไงเนี่ยพี่เฟยอย่างนี้นะบางๆน่ะหนูกินได้เนี่ยแม่ว่าหนูกินได้เอาพักวะมาแบบเติมผักอย่างเดียวครับแม่
เติมเลย
วันไหนเติมผักเนาะ
อืมอืมเลย
ดูนะคะ
หืมจอดแล้ววะ
จอดละ
จอดรถแล้ววะ
เลย
จอดหรือยังพี่อินจอดหรือยัง
โดดเดว
จอดเดี๋ยว
เริ่มอิ่มแน่แล้วจ้ะ
โอ้
โอ้ย
ว่า
ถ้าเลือดเอาลงมันก็ว่าเป็นสีเข้มข้นนะ
คอนคอน
ห่อนพะนะ
ถ้าเป็น
ฮะ
เลือดเอาลงน้ำก็เป็นสีเข้มข้น
ร้อน
มันบูบอกเลย
เอาเส้นลงให้หน่อย
ได้ เอาอันนี้ก่อนไหมล่ะลูกนี่ไงแม่ตักไว้ให้น้องหน่อยมันเย็นด้วยนะ
เอาดีลูก
จะได้
นี่
จะได้ร้อน
นี่เนี่ยกินได้ทันทีสดตัวแฟ
เอาลงอีกบ้านเนี่ย
บ่กินให้มันเบิดสักกันนะ
พอแล้ว
อืม
มันสิบ่บ่อยเด้
งานเอาลงไป
แม่แม่กลัว
มันเนื้อยังไงเนื้ออันนี้เนี่ยเป็น
น้ำแม่กลัว
หน้าใบบัว
ฟันบ่ใบบัว
เนื้อใบบัวนะครับ พี่น้องซื้อมันเป็นเนื้อใบบัวนะครับ พี่น้องเอามาเห็ดเป็นจุ่มเนื้อห้อยดีครับ
เปรี้ยวไหมเอากับแม่ไหม
จุกกระแซ่บครับพี่น้อง
ไม่เอา
พอแล้วเหรอ
เพิ่นจุดต้องเจ้าเกียร์ขมๆมาพี่น้องจุดนี้
ต้องตื้มดีถ้ามากินขมน่ะ
เจ้าเพีย
อันนี้ก็ขมเลย
อืมเพราะว่าอันคือจังคนบ่กินขมคือเฮานี่ว่าพอดีมันน่ะว่ามันขมพอดีอมล่อมนั่นน่ะ
อืม
แต่ว่าคนมากินขมมันต้องตื้มมันเพีย
มื้อนี้ มื้อนี้เมนูกินจุ่มครับเราก็ต้องกินกินซุปไปก่อนครับพี่น้อง
มาฉันอิ่มแล้ว
หืม
หืม
เอาน้ำไหม
นี่แล้วไปไปหาพี่สมายไหม
หืม
น้ำ
นี่ไงน้ำกับพี่เฟย์ไง
เดี๋ยวน้ำแล้วเนี่ย
เรากลับมาถึงแล้ว
ใช้น้ำหมดแล้วป่ะ
เหลืออยู่
ลองกัน
อืม
ที่ใจสมัยนั้นครับ
อิ่มแล้ว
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 อืมยังลืมซื้อมาแบบตำเดียว
สวัสดีครับกัน
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับกัน
โอ้กินมาม่าอีกมาแก้วแก้วแก้ว
ไปกินมาม่าอีก
<laughs> อิ่มแล้วแต่กินมาม่าอีก
ยิ้มได้ยังไง
หมายความว่าจังได
ซื้อมาเซฟไปสามห่ออยากกินตำอิ่มอย่างนี้
โอ๊ย เครื่องปรุงลงแล้วเป็น
สิงโต
มาน่ะนั่นหลายเด้
สิงโตที่ไหนมา
มามาตะบัดเห็นกันเฮากันอยู่นั่น
อย่าทำอย่าเล่นอย่าเล่น
พี่เจนมันเปื้อนนั่นน่ะลูกเจน
ไฟเนี่ยไฟ
อืม
ไปเห็นไฟแล้วเหรอ อืม อืม
แอะ
มึงอยากกินเขาหรือแบบบ่หรือมึงอยากไม่กินด้วย
อืม เออถึงเท่าไหร่แล้วลูก
มื้อหน้าซื้อหมอนะนะเฮา
หมอหมอริน
หมอดินเผาจ้าพี่น้องก็สิแซ่บไปอีกแบบหนึงเด้อพี่น้อง
มันจะนัวดิ
จะสู้
นัวดินนึงเลยว่าจัก
เพิ่นเผาบ่เกลี้ยงบ่
บ่มันต้องเข้ากันต่อ
มันจะเซ็ตได้เด้มันเซ็ตเติมท่านอีกแล้วซื้อแก๊สหน่อย ต้องเตือนแก๊สปิกนิกก็จะของลิ้นน่ะ
ฮ่า มันหอมดินหอมทานไปสั่นละกินไอดิน
อืมอืม
ไปสั่นละ
อืมอืม
ต้องถึงแก๊สปิกนิกก็เป็นตาย้าน
ดินเผา
ย้านมันระเบิด
ไอ้เท้าเนี่ย
อืมแม่นบ่เป็นบ่เป็นตาไส้ดอกบ่เป็นตาไส้อันตรายนะครับพี่น้อง
อืม
เอาพอล้วนๆครับพี่น้อง
แต่สมัยอยู่เกาหลีเนาะ
เอามันนี่มา
ใส่ประจำเด้อจ้าอันแก๊สน้อยนะเนาะ
เอออยู่เกาหลีก็ต้องได้ใส่
ย่านได้อเป็นหยังพี่น้องย่านแบบล้างเทือกินไปแต่แบบไปค้ำเบิ่งน่ะมันร้อนเนาะล้างเทือตัวปองมันน่ะ
อืม
ว่ามันเป็นก๊าซมินิน่ะจ้ะย่านแบบมันถือไฟย่านมันร้อน
อืมมันหยอดมาหน่อยมันน่ะ อืม
อะไรไป
ทำเสียงเหมือนกันเลย
รู้ป่ะไปหาน้องเหรอ
ย่าอิ่มแล้วป่ะ
กินว่า
เดี๋ยวแม่จะเอานี่วางไว้ให้ยูทูบ
สวัสดีค่ะก่อนนะ
ยอซอนยอซอนก่อน
ทีนี้
อ้าว
รอชอนก่อนชอนยังไม่อิ่มหรอ
ชอนอิ่มหรือยังล่ะ
แยกกินหนู
ไม่อยากอิ่ม
ย่าอิ่มแล้ว
อันนี้แม่เอาไว้ให้ YouTube
สวัสดีค่ะ
ย่าไปละ
ยายน้องจะได้ยิ้มแล้ว
อีเมล
ชอนเออไปสนะไปสวัสดีครับก่อน
อ้าว
มาครับ
ทุกครับดีๆทุกครับไป
ทางไหนกล้องทางไหน สวัสดีครับทางไหนครับทางนี้ลูกทางนี้
ฟังนู้นก็
คร
บ๊ายบ
ับ
อือ
าย
เอาคลิปแม่ก่อนคลิปคลิปคลิปอืม
อืม
แล้วอะ
โอเคจ้าบัดนี้
อืม
ไปแล้วจ้ะ
แก้วหัว
ยังก็เล็กหน่อย
อืม
ตกกวนสองแสบไปแล้วจ้ะ
มาม่า
เอา
อ่า
หัวว่ามันไปเลยคือปอดมาใหม่ด้วยกันนะ
มาเลย เอาเถอะ เอาเถอะลงแล้ว
ยังไม่อิ่มใช่ไหมใช่ไหมฮะอินจันยังไม่อิ่มใช่ไหม
เรื่องกินในเรื่องใหญ่นะเนี่ย
เดี๋ยวนั่นมานะ
กินมาให้ละสองห้องเนั่นพี่น้องเนื้อปะ
ผงมาม่าผงมาม่าห่อไหมห่อไหม
อืม
ขอกินขอกินน้ำมันอินจันหน่อย ได้ไหมอิน
อะ ขอบคุณครับก่อน
ครับโอ้ซ้อน
โอ้โห
ง่ายง่าย
ซ้อน
โอ้ฮะ
อืมเหยียบเข้ามาอีก
อันนี้แบบ จะร้องแบบนี้จะร้องแบบนี้
อ๋อเหรอ
ร้องค้นแบบว่า
แซ่บเลย
อืมแบบกินแล้วใส่น้ำกรุบกริบ
อืม
สรุปมันคือต้มมะม่านั่นแหละ
อืม
แบบเข้มข้นกันนะ
กรุบกริบเนาะกรุบกริบ
ยูทูบอย่าเพิ่งยูทูบรอก่อนบอกยูทูบสิ
นคร
เดี๋ยวได้กินนะ
อืม
โอ้ต้องเอาชีสใส่ถ้วยไปก่อนมือห่อนไร
ยูทูบอย่าเพิ่งนะ
นะ
รอพี่อินกินอิ่มก่อน
อืมก่อน
ใช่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 
แล้ว
ใช่ใช่
ใช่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 
ใช่
ขอกินน้ำมาอินชันหน่อย
อืมอืม
อืม
เข้มข้นนะ
อืม
รุดนะ
โรค
เอา
แบบนี้
เอาเลย
โรคไตถามหาหาเข็มอะอืมอืมเป็นเป็น
โอ้โหเขาแซ่บ
เอาเอา โดนหน้าหมดละ
มันร้อนไหมนะลูก
อืมอืมอืมโทรศัพท์อยากเอามาอัดไว้เนี่ยเนาะอืม
ร้อนๆครับพี่น้องนะครับ
กินพิสดารเนาะ
แต่ซ้อนลงมาอ่อน อืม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 
ปิดหมอปะ
กินปะล่ะ
ฮ้อนปะ
เอาพักเลย
เอา
เดี๋ยวพักหมอกันนั่งเดือด
อิ่มมาจ้าพี่น้อง
อืมอืมแล้ว
พักก่อนหิวอะไรตอนแรก
เอาขึ้นกิน
เพื่อนหมดแล้วพี่ยินอาบน้ำอ่ะลูก
ก้มลงมาจ้ะกินอ่ะ อืมแน่
กลุ่มว่าได้ละเน็กเน็กท้อง
ไม่ใช่
นกไผ่เหรอท่าน
อืม
เอาไผ่มาวางตรงนี้หรอก
ถ้าก้มมันติดท้องใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมติดพุงพี่อินใช่ไหมครับ
สวยบ้างไปสวยหน่อย
แล้วอีกแล้ว
อืมมาเจไปหลักเป็นยังหรอ
เอให
เนี่ย เปิดประเด็น
้
อืมแต่ผักหมด
แม่เธอ
เนื้อจุ่ม
อืมอืมไปแล้ว
อืมอืมอืม
อร่อยมาก เย็นอร่อยมาก
อืมอืม
ฮะ
อืม
โอ้อิ่มยังไตไปเลย
อ่า
งัดเอางัดเอาแล้วอ่ะ
อืมสุดยอดครับพี่น้อง
อืมร้อนร้อนน้ำหรอ
ครับ ครับ คลิปนี้บ้าวเบี้ยวกับจิฝากพี่น้องซ้ำหนึ่งเนาะครับบ้าวเบี้ยวก็ใส่มาสองสามจานแล้วครับพี่น้อง <laughs> แซ่บหลาย
พาพี่น้องมากินจิ้มจุ่มกันแล้วจ้าเมือง
นี่นะครับหามากินจิ้มจุ่มนะครับหามา
จุ้ม
สมบรรยากาศยามแรงเนี่ยนะครับพี่น้องยังไงบ้าวเบี้ยวกับฝากเลยนะครับฝากกดติดตามช่องบ้าวเบี้ยวพาแซ่บนะครับ พี่น้องแล้วก็ฝากพี่น้องติดตามกันด้วยนะครับ กดกดไลค์กดแชร์นะครับ พี่น้อง คลิปนี้กับทีไลฟ์พี่น้องสำนิทเนาะครับสวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บ